เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับนิยายเรื่องใหม่ครับผมเป็นนิยายเว็บโนเวลเรื่อง Sono Mononochini หรือที่มีชื่อไทยว่าวันวานสุดอาภัพ โดยเรื่องราวข้างในจะเป็นอย่างไรนั้น ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ซึ่งนิยายนั้นมีลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ เป็นของสำนักพิมพ์ First Page Pro นะครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือใกล้ๆบ้านของทุกคนเลยนะ หากพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเว็บโนเวลของนิยาย Sono Mononochini หรือวันวานสุดอาภัพ หากเพื่อนๆไม่ประสงค์จะรับฟัง กรุณาปิดหูก่อนนะครับ เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อสองปีก่อน ตัวของผมนั้นชื่อว่าวาสุครับ อายุ สิบห้า ปี เป็นชายหนุ่มที่มีผมดำ ดวงตาสีดำ รูปร่างปานกลาง ลักษณะก็เหมือนผู้ชายทั่วๆไป เป็นเพียงชาวเมืองธรรมดาของเมืองอิมพีเรียลซิตี้ และก็ยังเป็นพี่ชายที่แสนธรรมดาของน้องสาวที่แสนน่ารักและฮอตมากในเมืองนี้ซะด้วย ถึงแม้ผมจะเป็นคนธรรมดาอย่างนี้ ผมก็ยังมีเพื่อนสมัยเด็กที่แสนภาคภูมิใจ ที่อายุเท่าๆกันกับผมด้วย เธอมีชื่อว่าอาเรียครับ เธอมีดวงตาสีฟ้าอ่อน ผมยาวสีฟ้าของเธอช่างเปล่งประกายราวกับสีของท้องฟ้าเลยทีเดียว แม้รูปร่างของเธอในตอนนี้จะยังดูเป็นเด็ก แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอจะต้องโตขึ้นกลายเป็นคนที่สวยอย่างมากๆในอนาคตอย่างแน่นอน เธอมีบุคลิกที่สงบ ใจดี และก็ไม่เลือกปฏิบัติต่อใครเลย และมักจะส่งยิ้มอยู่รอบตัวของผม แต่บางครั้งเธอก็มีมุมที่ดูมืดมนเหมือนกันนะ ไม่สิ มันไม่ใช่เรื่องดีนี่นะที่จะพูดถึงข้อเสียของคนอื่นอย่างนี้น่ะ เอาเถอะ เมื่อตอนที่ผมกับอาเรียอายุ สิบสอง ขวบ พวกเราทั้งสองคนสัญญากันว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ถึงแม้ว่ามันจะน่าแปลกก็เถอะนะ ที่พอน้องสาวของผมได้ยินเรื่องนี้ เธอจะดูอารมณ์เสียตลอดเวลาเลยก็เถอะ แต่ก็นะ เวลาที่ยากลำบากขนาดนั้นผมก็ยังผ่านมาได้นี่นะ อะ เรากำลังพูดถึงอาเรียอยู่สินะ โทษทีครับ และตอนที่อายุ สิบสาม ปี อาเรียก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นนักบุญจากโบสถ์เพื่อเข้าร่วมปาร์ตี้ของฮีโร่เพื่อไปปราบจอมมาร ถึงแม้ว่าอาเรียจะไม่ค่อยกระตือรือร้นที่อยากจะไปเท่าไหร่ก็เถอะนะ แต่ว่าทั้งพ่อแม่ของเธอและคนรอบข้างก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมให้เธอไปให้ได้น่ะ ตัวผมคงเป็นคนเดียวละมั้งที่ได้รู้ว่าเธอไม่ค่อยอยากจะไปนะนะ แม้ว่าผมจะเสียใจที่จะเห็นคนรักของตนเองถูกแย่งชิงไปต่อหน้าต่อตา แต่ว่าพวกผู้ใหญ่ก็เอาแต่พูดกันว่าเพื่อสันติภาพของโลก ในตอนนั้นผมเองที่ยังเป็นเด็กอยู่ ก็ไม่สามารถพูดอะไรได้เลย ตั้งแต่วันนั้นมาผมก็ได้แต่สวดอ้อนวอนภาวนาขอให้อาเรียปลอดภัยในทุกๆวัน หลังจากนั้น เรื่องราวก็ผ่านมาสองปี ในวันเกิดอายุครบ สิบห้า ปีของผม ก็มีข่าวลือแพร่กระจายไปทั่วว่า ปาร์ตี้ฮีโร่เอาชนะจอมมารได้แล้ว โลกทั้งใบถูกห้อมล้อมไปด้วยความสุข แต่อย่างไรก็ตามผมก็ยังรู้สึกกังวลใจ จนกระทั่งไม่กี่สัปดาห์หลังจากนั้น อาเรียได้กลับมาพร้อมกับขบวนแห่ที่จัดขึ้นโดยชาวเมือง เพื่อทำการเลี้ยงต้อนรับเหล่าฮีโร่ก่อนที่จะทำการรายงานต่อหน้ากษัตริย์ ผมที่ยืนมองอาเรียอยู่ข้างทางนั้น ก็ได้เห็นว่าอาเรียปลอดภัย ดังนั้นจึงรู้สึกสบายใจขึ้นมาจากหัวใจเลยแหละนะ แต่ แต่พอมองดูแล้วก็คิดว่าทำไมอาเรียถึงได้ดูสนิทสนมกับผู้กล้าอย่างประหลาดจังนะ แต่อย่างไรก็ตามตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้เอะใจอะไร เมื่อผมไปหาอาเรียที่บ้านนั้น พ่อแม่ของอาเรียก็ได้บอกว่าอาเรียกำลังยุ่งอยู่กับการเขียนรายงาน และเตรียมตัวเข้าพบพระราชา ผมจึงยังไม่ได้เจอเธอ แต่อย่างไรก็ตามการที่จะได้เจอคนรักในรอบสองปี ก็เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมาก ซึ่งผมก็ไม่คิดเลยว่าอีกไม่กี่วันต่อมา สิ่งที่ผมจะได้เจอ จะเป็นสิ่งที่น่าเศร้าและคงลืมไม่ลงไปตลอดชีวิต วันนั้นผมไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้ เพราะว่าในขณะที่ผมกำลังเดินดูร้านอาหารแผงลอยในเมืองอย่างสบายใจ ผมก็แอบเห็นอาเรียกับผู้กล้า แอบจูบกันอยู่ในตรอกที่ลับสายตาของผู้คน ใช่แล้วหลังจากที่ผมได้เห็นเหตุการณ์นั้น ผมก็จำไม่ได้เลยว่าผมกลับบ้านได้อย่างไร แต่ว่าในหัวของผมนั้นว่างเปล่า คิดอะไรไม่ออก แม้ว่าน้องสาวของผมจะเดินเข้ามาคุยอย่างกังวลใจ แต่ผมก็คงตอบได้แค่ว่า ใช่ หรือไม่ก็พูดได้แค่ เออ แม้ว่าผมจะกลับมาถึงห้องแล้ว ก็ยังสลัดภาพนั้นออกจากหัวไม่ได้ ไม่รู้จะทำอย่างไรดี เมื่อนั่งลงสักพักหนึ่ง ก็ได้สังเกตเห็นว่า หัวเข่าของผมนั้นเปียก น้ำตาของผมกำลังไหลออกมาจากดวงตา คำสัญญาที่ผมได้เคยให้ไว้กับอาเรียตอนอายุ สิบสอง ปี กลายเป็นเพียงเรื่องเล่าในอดีต สิ่งนั้นทำให้ผมได้คิดได้ว่า ไม่อยากอยู่ในเมืองนี้แล้ว ในเมืองนี้มีความทรงจำระหว่างเรากับอาเรียมากเกินไป ดังนั้นผมจึงได้ตัดสินใจขีดเขียนคำบางอย่างบนกระดาษ แล้วออกจากบ้านด้วยเงินเพียงเล็กน้อย โดยที่ในกระดาษนั้นได้เขียนไว้ว่า ได้โปรดอย่าออกตามหาผม ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ผมขอให้อาเรียกับผู้กล้ามีความสุขด้วยกันมากๆ แล้วในวันนั้นเอง วาสุ ชายหนุ่มที่น่าจะได้ฉลองวันเกิดครบอายุ สิบห้า ปีของเขา ก็ได้หายตัวไปจากเมืองหลวง ในขณะที่ยังมีน้ำตาไหลอาบข้างแก้มทั้งสองของเขาเอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับบท prologue ของนิยายเรื่อง Sono Mononochini หรือวันวานสุดอาภัพ แน่นอนว่าเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มที่ชื่อวาสุผู้นี้นะครับ จะเห็นได้ว่าแค่บท prologue การเริ่มต้นของเขา ชีวิตของเขากลับต้องผิดหวังจากเด็กสาวที่ได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปในช่วงอายุ สิบสอง ปี แต่อย่างไรก็ตามครับ นี่เป็นเพียงบท prologue จุดเริ่มต้นของเว็บโนเวลเรื่องนี้ เนื้อหาต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้น ก็ต้องให้เพื่อนๆทุกคนไปติดตามรับชมรับฟังกันได้ต่อเลยนะครับ เนื่องจากนี่เป็นครั้งแรกที่ผมหยิบนิยายเว็บโนเวลเรื่องอื่นมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า แต่ก็ขอฝากนิยายเรื่องนี้เอาไว้ในใจเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในส่วนของนิยายยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ จะมีเรื่องราวต่อไปออกมาแน่นอนครับผม ในท้ายที่สุดนี้ผมก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่ยังอยู่กันถึงจุดๆนี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุก subscribe ที่ยังเป็นกำลังใจกันอยู่ด้วย ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย